จังหวัดสมุทรสาคร เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ได้รับการจัดตั้งขึ้นครั้งล่าสุด ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดนนทบุรี จังหวัดสมุทรสาคร และจังหวัดนครนายก พุทธศักราช 2489 ซึ่งมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2489 พื้นที่ทั้งหมด 872.347 ตารางกิโลเมตร ประชากรทั้งหมด 592,033 คน คำขวัญจังหวัดสมุทรสาคร เมืองประมง ดงโรงงาน ลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ ตราประจำจังหวัดสมุทรสาคร เป็นรูปเรือสำเภาจีนแล่นในทะเล ด้านหลังเป็นโรงงานและปล่องไฟ ซึ่งหมายถึงความรุ่งเรืองที่มีมาจากอดีตถึงปัจจุบัน ตราประจำจังหวัดสมุทรสาคร เริ่มใช้เมื่อพุทธศักราช 2483 ในสมัยที่หลวงวิเศษภักดี ชื้นวิเศษภักดี เป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ต้นไม้พญาสัตบรรณ ดอกไม้ ไม่มี สัตว์น้ำ ปลาทู สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ศาลพันท้ายนรสิงห์ นาเกลือสมุทรสาคร ตลาดอาหารทะเลมหาชัย สถานีรถไฟบ้านแหลม ต้นทางรถไฟสายแม่กลอง เรือข้ามฟากมหาชัย ท่าฉลอม สะพานแดง จังหวัดสมุทรสาคร แบ่งการปกครองออกเป็น 3 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองสมุทรสาคร อำเภอกระทุ่มแบน และอำเภอบ้านแพ้ว
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ